มันมันปวดมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นว่าเราจะลุกจะนั่งนี่แบบลำบากมากต้องใช้มือยันทะยันพื้นนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ลุกแบบลำบากมากๆ
ค่ะ จ้ะ
พอเราลุกขึ้นได้อ่ะมันโดนขาบวม
จ้ะ
เราเดินไปเดินมานานนานนานคนครึ่งชั่วโมงนี้มันจะเริ่มมีอาการบวมมาก
ค่ะ
หลังจากที่ว่าทานตัวนี้น่ะ อาการแปลกที่ว่ามาทำไมมันถึง มันถึงตอบโจทย์ได้ว่าทำไมหัวเข่ามันถึงไม่บวมทำไมมันถึงได้ดีแล้วก็การ
จ้ะ คือบวมนี้ยุบลง
ขายุบลงมากเลยที่นี่ที่ว่า
ตั้งแต่ ตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
ซองที่สามเนี่ยค่ะซองที่สามเอง
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็การปวดการปวดการบวมมันก็หายโดยที่ว่า
ค่ะ
ไม่น่าจะเชื่อว่า แค่เราทานทีละแก้วเนี่ย มันมันมันช่วยได้ขนาดนี้
จ้ะ ค่ะ
เอวเคยเจ็บก็ก็ไม่เจ็บ
ค่ะ
หลังนี่มันจะล็อกนะคะ เพราะว่าอายุเรามาก
อ๋อ หลังล็อกด้วยค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันตรงต้นมันก็มันคือมันโล่งหมดเลยอะ
ทุกทุกส่วนในร่างกายคือมีการคลายตัวออกหมดเลยใช่ไหมคะพี่
ค่ะค่ะ นิ้วนิ้วนี้ข้างนี้จะล็อกประจำแต่หลังค่ะหลังหลังนี่ตอนเช้าเช้าจะไม่อ่าจะไม่ค่ะ
อ๋อ นิ้วล็อกด้วย ค่ะ คลายกำได้แน่น ค่ะ
เนี่ยนิ้วนี้จะล็อก แต่ไม่ล็อกแล้วตอนนี้น่ะ
จ้ะ
สนิทเลยสนิทเลยไหม
ค่ะ อ๋อ สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะสุดยอดจริง
พี่เพน
ๆ ตัวนี้
จ้ะ
จากนิ้วล็อกล็อกแบบแต่ มันมาคือว่าทุกอย่างเราแก่แล้วทุกอย่างมันก็เริ่มเสื่อม
จ้ะ
แต่พอมาเจอตัวนี้มันก็มันฟื้นฟูให้เราได้ดีมากเลย
ค่ะ
ถ้าฉันจะไม่กินตัวเนี้ยฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะสลักเพชรมันไม่ไม่เหยียดอะมันมันเจ็บมากเลย มันเจ็บจน
แม่แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามันคลาย
น้ำตาไหลอะมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
มันเบาตัว อันนี้คือตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่เห็นผลแบบนี้
เห็นเห็นผลเลยกินไม่ไม่ถึงสามซองแล้วว่ามันดีขึ้นเลยอะตัวมันเนี่ย เนื้อเราเนี่ยนิ่มหมดเลย เราเป็นงี้เราต้องกินเลยเราไม่ยอมหรอกเรากินแล้วก็ยังชั่วลูกเต้าจะมาขัดฝางไม่ได้หรอกแม่ มีอะไรดีก็กินนะแม่
ปวดตั้งแต่เอวสะโพกเส้นหน้าขาเนี่ยนาตามลงไปเนี่ย ปวดหมดกล่องแรกมันมีห้าซอง ก็ฉันไปสามซองก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้น จนหมดห้าซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ยกลับเดินได้ห้าเมตร และเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบาย
สำหรับท่านที่มีอาการปวดข้อปวดเข่า ปวดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท รูมาตอยด์เก๊าท์ปวดตามข้อต่างๆ ที่กำลังลังเลแล้วก็กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ โทรเข้ามาปรึกษาสุแล้วก็สั่งซื้อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับสุอีกแล้วนะคะ วันนี้สุก็มาลงพื้นที่นะคะ มาเยี่ยมคุณลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบุนเน่แล้วเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนค่ะ พี่เพนมีอาการปวดยังไงบ้างค่ะ
มัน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 ปวดมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นที่ว่าเราจะลุกจะนั่งนี่แบบลำบากมาก
จ้ะ
ต้องใช้มือยันทะยันพื้นนะคะ แล้วก็ลุกแบบลำบากมากๆ
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็พอพอเราลุกขึ้นได้แล้วก็มันก็เริ่มค่ะ
เข่าบวมด้วยใช่ไหมคะ
พอเราลุกขึ้นได้อ่ะมันโดนขาบวม
จ้ะ
เราเดินไปเดินมานานนานนานคนครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะเริ่มมีอาการบวมมาก
ค่ะ
หลังจากที่ว่าทานตัวนี้น่ะ อาการแปลกที่ว่ามาทำไมมันถึง มันถึงตอบโจทย์ได้ว่าทำไมหัวเข่ามันถึงไม่บวม
จ้ะ
ทำไมมันถึงได้ดีแล้วก็การ
คือบวมนี้ยุบลง
ขายุบลงมากเลยที่นี่ที่ว่า
ตั้งแต่ ตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
ซองที่สามเนี่ยค่ะซองที่สามเอง
ค่ะ จ้ะ
ถ้าพอที่สี่ที่ห้าพี่ก็เออ พอมันหมดไปสักอาทิตย์พี่ก็ต่อยติดต่อหนูไปเลยว่า ตัวนี้มันดีมาก
ค่ะ ค่ะ
จากที่ว่าเดินแบบมันจะบวมเวลายืนทำกับข้าวก็บวม
ค่ะ
ว่าง่าย ๆ ตอนนี้
จ้ะ
ตอนนี้ทดลองดูแล้วว่าเอ๊ะมันไม่บวม
ค่ะ
มันหายไปไหน
ค่ะ
ทำไมมันถ้าเราชงเสร็จเนี่ย
จ้ะ
รสชาติมันก็มันธรรมดานะคือว่ามันไม่ได้หวานไม่ได้นะแต่ก็
คือรสชาติไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาวทานง่าย
มันทำไมมันถึงดีค่ะไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาวทานง่ายแต่ทำไมมันถึงคุณภาพมันถึงดีขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
ดีมากๆคือว่ามันแบบมันบอกโจทย์ได้เลยว่าคือชอบอะตัวเนี้ย
ค่ะ
ยาพี่ถ้าเกิดว่าอารมณ์มาให้นะเป็นกองเลย
ค่ะ
แต่
ก็ทานแล้วก็ไม่ดี
แค่บรรเทาอย่างเดียวบรรเทาบรรเทาค่ะ
ไม่ดีขึ้นแค่บรรเทา แต่ตัวนี้เอาอยู่
ค่ะแต่อันนี้ เอาอยู่ เอาอาการที่อยู่แล้วก็การปวดการปวดการบวมมันก็หายโดยที่ว่า
จ้ะ ค่ะ
ไม่น่าจะเชื่อว่า แค่เราทานทีละแก้วเนี่ย มันมันมันช่วยได้ขนาดนี้
จ้ะ ค่ะ
เอวเคยเจ็บก็ก็ไม่เจ็บ
ค่ะ
หลังนี่มันจะล็อกนะคะ เพราะว่าอายุเรามาก
อ๋อ หลังล็อกด้วยค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันตรงต้นมันก็มันคือมันโล่งหมดเลยอะ
ทุกทุกส่วนในร่างกายคือมีการคลายตัวออกหมดเลยใช่ไหมคะพี่
ค่ะค่ะ นิ้วนิ้วนี้ข้างนี้จะล็อกประจำแต่หลังค่ะหลังหลังนี่ตอนเช้าเช้าจะไม่อ่าจะไม่ค่ะ
อ๋อ นิ้วล็อกด้วย ค่ะ คลายกำได้แน่น ค่ะ
เนี่ยนิ้วนี้จะล็อก แต่ไม่ล็อกแล้วตอนนี้น่ะ
จ้ะ
สนิทเลยสนิทเลยไหม
ค่ะ อ๋อ สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะพี่เพน
ค่ะสุดยอดจริง ๆ ตัวนี้
จ้ะ
จากนิ้วล็อกล็อกแบบแต่มันมันคือว่าทุกอย่างเราแก่แล้วทุกอย่างมันก็เริ่มเสื่อม
จ้ะ
แต่พอมาเจอตัวนี้มันก็มันฟื้นฟูให้เราได้ดีมากเลย
ค่ะ
นี่สรุปตัวนี้พี่เปิดใจเต็มๆ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพี่น้องคนไหนหรือปู่ป้านะพี่ป้านาอาที่น้องทั้งหลายที่ว่ากำลังเป็นอยู่ ลองเปิดใจตัวนี้ดู มันไม่แพงค่ะ
ค่ะ
แต่มันคุ้มกับผลิตภัณฑ์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้แบบสุดยอด อาการเรามันแบบ
ค่ะ
มันตอบได้มันตอบตัวตัวเราเองได้ว่า เออทำไมมันถึงดีอย่างนี้อะค่ะ
ค่ะ
ทั้งที่ทานมาเยอะมาก
ค่ะ
แต่ตัวนี้เป๊ะเลย
ค่ะ
ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมาย ก็ชงก็ง่ายกินก็ง่าย
เดินขึ้นสะพานลอยก็เดินขึ้นสบายมาก
ค่ะ วันนี้ไอ้บันไดขึ้นลงก็ขึ้นจะขึ้นได้ขึ้นก่อนก่อนนะละ
เมื่อก่อนนะคะ
เมื่อก่อนหลานวิ่งขึ้นไปก่อนแล้วแม่ย่ายังอยู่ข้างล่างอยู่ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้แม่ย่าก็วิ่งไล่หลานก็ขึ้นได้แล้ว
เมื่อก่อนเดินนี่คือต้องจับราวบันไดค่อยๆขึ้นใช่ไหมคะตอนนี้เป็นไงคะ
แต่ค่ะ ค่ะต้องจับแต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่ต้องคือ คือจับเพราะว่าขาเรามัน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 ตึงใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ไม่ต้องจับขึ้นก็ขึ้น
ค่ะ ขึ้นได้เลยอย่างสบายโดยที่ไม่ต้องจับ
ขึ้นได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่เร็วเหมือนเด็กๆแต่ก็ขึ้นได้ค่ะ
จ้ะ ค่ะ
เพราะว่าเราก็เพิ่งจะทานไม่เท่าไหร่ ถ้าเราทานต่อเนื่องก็คงจะโอเคแต่ยิ่งกว่านี้
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
อันนี้คือพอใจแล้วค่ะ แค่นี้พอใจที่ว่าที่เราซื้อไปแค่เนี้ยว่ามันมันตอบโจทย์ด้วยแบบ
จ้ะ
เต็มร้อยอะค่ะ
จ้ะ
สรุปแล้วเปิดใจตัวนี้เต็มๆค่ะ
ค่ะถ้าสมมุติว่าอ่ามีหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ พี่เพนจะให้คะแนนผลิตภัณฑ์ดีบูล
ค่ะ ตัวนี้อะ
กี่คะแนนดีคะ
พี่เทให้เลย ถ้าอย่างนั้นพี่ไม่ติดต่อหนูมาตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
พี่เทให้เป็นร้อยคะแนน
ค่ะ สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะพี่เพนให้หนึ่งร้อยคะแนนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าสุดยอดจริง ๆอะเพราะว่าพี่ทานมายากมากแบบมาก ๆ เลยอะจนลำไส้นี่ไม่รู้ทานนี่เปล่า
ค่ะ
แต่ตัวนี้สุดยอดจริงๆ
จ้ะ ค่ะ
ลูกชายบอกแม่เอาเลย
ค่ะ
ก็เลยต้องติดต่อหนูมาตรงนี้
ค่ะ ก็วันนี้พี่เพนก็ได้มายืนยันแล้วนะคะ
เนี่ย
ว่าเป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูเน่แล้วเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน
ค่ะค่ะ
แล้วก็ตอบโจทย์มากๆในเรื่องอ่าไขข้อกระดูกนะคะอ่าพี่เพนอ่าวันนี้ค่ะ
อยากอยากชวนพ่อแม่พี่น้อง
สุก็อยากจะให้พี่เพนช่วยอ่ายืนยันกับคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ บางทีคุณผู้ชมก็อาจจะคิดว่าสุอ่าว่านให้พี่เพนเป็นหน้าม้า
ไม่ใช่เลยค่ะเราเราไม่รู้จักกันได้ซ้ำค่ะ
พี่เพน
แต่รู้จักผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ จ้ะ
เราไม่รู้จักกันค่ะ
ช่วยยืนยันกับคุณผู้ชมหน่อยนะคะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าคนไหนเรื่องเรื่องเรื่องหัวเข่าเรื่องข้อเรื่องกระดูกคือว่าเอวอะไรทุกอย่าง ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ชัดเจนค่ะพ่อแม่พี่น้องพวกพี่ป้าน้าอาที่ว่ามีปัญหาเรื่องเข่า
ค่ะ
เปิดใจเลยค่ะ มันไม่แพงค่ะสำหรับหัวสำหรับความสบายของเราแค่นี้สบายมากตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าฉันจะไม่กินตัวเนี้ยฉันจะเดินไม่ได้แล้วอะ
อ่า
สลักเพชรมันไม่ไม่เหยียดอะมันมันเจ็บมากเลย มันเจ็บจน
แม่แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามันคลาย
น้ำตาไหลอะมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
มันเบาตัว อันนี้คือตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่เห็นผลแบบนี้
เห็นเห็นผลเลยกินไปไม่ถึงสามซองแล้วว่ามันดีขึ้นเลยอะตัวมันเนี่ย เนื้อเราเนี่ยนิ่มหมดเลย
จากที่มันตึงๆเส้นมันตึงๆแม่รู้สึกว่ามันนิ่ม
เออ เออ แล้วถามพ่อเขาว่าเป็นไงมั่งเนื้อเขาว่าเออเฮ้ยเนื้อมันนิ่มเว้ยกูว่า
อ่า
เนี่ยเพิ่งจะหกสิบแล้วเราต้องเจ็ดสิบป่าเราเป็นงี้เราต้องกินเลยเราไม่ยอมหรอก
อ่า
เรากินแล้วก็ยังชั่วลูกเต้าจะมาขัดฝางไม่ได้หรอกแม่ มีอะไรดีก็กินนะแม่เอาวะ
แม่แม่ว่ามันมันแพงไปไหมแม่รู้สึกว่า
เออ ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะ
ค่าคุ้มราคา
มันคุ้ม
น่ะนะคะ มันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะไม่แพงหรอกบางคนน่ะ
ค่ะ
บอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิคนไหนที่เขาไม่กินน่ะ ก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ
จ้ะ อ่า
ฉันก็เปรียบเทียบนะก็บอกเฮ้ยถ้ามึงมีก็ตั้งทักล้านหนึ่งมึงตั้งไว้วันนั้นแหละแล้วมึงลุกขึ้นไปเอาไม่ได้มึงให้คนอื่นเอาก็เอาหมดเลย
อ่า
เออบอกมันอย่างนี้นะเปรียบเทียบกันยังมันยังไม่ฟังไง
อ่า
คนน่ะเนี่ยถามแฟนเนี่ยแล้วเรื่องจริงฉันมาพูดจริงแล้วมาด่าอีกด้วยนะมึงไม่กินมึงก็ตายถ้าคนที่ปวดเข่าปวดขานะ
เหมือนกันนะคะ แล้วก็
มาลองทดลองตัวนี้ เพราะว่าตัวเนี้ยสุดยอดเลยอะมันโคตรสุดยอดเลยนะ
อ่า
จะว่าแพงอ่ะมันไม่แพงมันคุ้มอ่ะนะเออลองกินดูเนี่ย เป็นกันเยอะแยะไปนะปวดแข้งปวดขาเนี่ย
ไม่ต้องทนปวดนะแม่ลองมาทานผลิตภัณฑ์
ชวนชวนกัน อ่า
บุญตัวนี้ดูนะคะ
อ่า
แม่คะถ้ามีถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยแม่คิดว่าจะให้ผลิตภัณฑ์ดีบูลกี่คะแนน
ก็ให้เต็มนั่นแหละให้เต็มร้อยคะแนนก็ต้องเต็มร้อยอยู่แล้วดีบูลเนี่ย
โอ้ยสุดยอดมากๆนะคะคุณมีคะแนนให้หนึ่งร้อยคะแนนแม่ก็ให้หนึ่งร้อยคะแนนนะ
อ่า อ่าใช่
แล้วพ่อพึงพอใจแค่ไหนคุณพ่อจะให้กี่คะแนนดี
กิน
ว่า
นอนหลับสบาย
ให้
แม่มันน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เออ
เออ
สุดยอดนะคะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสองท่านนะคะ
เออ เดินมาเรื่องจริง
ให้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นเต็มๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูลของเรา
เออ ใช่
เนี่ยวันเนี้ยเบาตัวเลยนะเนี่ยเบาตัวหยงเลยอะ
ซึ่ง เห็นไหม
เออหน้าม้าไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพราะว่าเรากินน่ะ เราก็ต้องพูดเรื่องความตรงใช่ไหมใครใครเป็นอย่างนี้แบบไอ้ต้อยเนี่ย นะฉันฉันฉันแถวนี้ก็เรียกไอ้ต้อยแต่ถ้าแกเป็นแบบไอ้ต้อยมั่งถ้าไม่กินตัวนี้นะมันก็ไม่ยอมหายหรอก มันก็กินยาแก้ปวดไปจนตายแหละ เชื่อมา
นานใช่ไหม
เออเรื่องจริง
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้แม่ทานผลิตภัณฑ์มากี่ตัว แม่บอกนิดนึง
แหมทานหลายตัว แต่มันไม่เคยหายเนาะมันไม่เคยหายแล้วมันถูเราถูเรามาตั้งเป็นกี่ปีแล้วล่ะ ถูเราถูเรากินมาแต่ยาแก้ปวดแก้อะไรฉันไม่กินนะ
อ่า ใช่ จ้า
ฉันกลัวมันเข้าตับเข้าไตฉัน ฉันกลัว
อ่า อ่า
ยาหมอยาโรงพยาบาลเนี่ย ฉันไม่เคยเข้าโรงพยาบาลหรอกนะ
ค่ะ
เพราะฉันไม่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 ยอมกิน
นานนะคะ
เออถามแฟนได้ ไม่เคยไปโรงพยาบาล
ไม่ไปลง
ถ้าไม่ดีนะกินทีเดียวก็ฉันก็ไม่ต่างแล้วอ่ะจริงไหม
ถ้าคุ้มราคา นะ นะคะค่ะ
อืม เหมือนกันหมดนะถ้ากินไม่ดีนะใครจะต่างใช่ไหม
ใช่
กินแล้วมันเบาอ่ะ ไปก็ไปลงปลา
ถือว่าได้ชีวิตใหม่ไหมแม่
เออ ดีมากเลยอ่ะ
พูดพูดได้ถึงขั้นนั้นใช่ไหมถือว่าได้ชีวิตใหม่
ได้ได้ได้เลยอ่ะ เพราะว่ามันสบายมันโล่ง อะไรมันก็ไม่จุกไม่เสียดไม่แน่นไม่อะไรทั้งหมดแล้วนะ
เราเดินไม่ได้เลยอะไรไม่ได้เลย
เดินไม่ได้ลุกไม่ได้
มันลุกไม่ได้เลย
อันนี้ก็คืออ่าก่อนหน้าที่พี่ลี่จะลุกไม่ได้เนี่ย พี่ลี่ก็คือยังไงคะ ล้ม
ล้ม
หัวฟาดพื้น
หัวหัวฟาด
จ้ะแล้วก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลกี่วันคะ
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
แต่มันตาลืมขึ้น
จ้ะ
เลยกินนี่ไปสามซอง ตาลืมขึ้นตาก็ค่อยลืมขึ้นพอกินหมดห้าซอง
จ้ะ จ้ะ
ตาก็ลืมขึ้นชัดตัดตัดมา จับเสากลางแล้วก็ลุกขึ้นยังหนักโดดอยู่
จ้ะ ก็คือพี่ลี่อ่าก่อนก่อนหน้าที่จะมาทานดีบูลก็คือ ล้มหัวฟาดพื้นนะคะ
เออหัวหัวฟาด
ก็พอออกจากโรงพยาบาลก็ไปอยู่กับพี่สาว
ใช่
ที่แถวไหนนะคะ
ตาทุประดิษฐ์
สาธุประดิษฐ์ แล้วก็ตอนนั้นนะคะก็คือพี่ลี่ก็คือนอนติดเตียงอยู่
เอ น่ะนอนอย่างเดียวเลย
แล้วก็ลืมลืมตาไม่ขึ้นเนาะ
ลืมตาไม่ขึ้น
จ้ะแล้วก็หลังจากพี่ลี่ทานดีบูนไปนะคะ ทานไปกี่ซองคะที่รู้สึกดีขึ้นนะคะ
สามซอง
สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ พี่ลี่ทานไปเพียงแค่ 3 ซองแรกนะคะ
สามซอง
แล้วก็อาการที่ดีขึ้นนะคะ ก็คือพี่ลี่สามารถอ่าลืมตาขึ้น
ลืมตาขึ้น
แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งได้ช่วยเหลือตัวเองได้เนาะ
ลุกขึ้นมานั่งจะ เดินได้อะไรได้
จ้ะอ่าก่อน
ด้วย
สั่งมาตอนแรกกี่กล่องคะ
กล่องเดียว
กล่องเดียวก็ลองทดลองทานดูก่อนนะคะหนึ่งกล่องแรกก็เห็นผลที่ชัดเจน สั่งกล่องที่
สอง
สองสามสี่
สี่สี่กล่อง
สี่กล่องมาทาน
ใช่
จ้ะค่ะ ถ้าวัดผลตอนนี้นะคะพี่ลี่จากที่นอนติดเตียงอยู่เดินไม่ได้เนี่ย ถ้าพี่ลี่วัดผลด้วยตัวเอง ตอนนี้พี่ลี่ดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ก็เจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือตอนนี้เห็นว่าพี่ลี่สามารถเดิน
เดินเดินได้มันต้องใช้ไม้กระเท้า
ไม่ได้ใช้ไม้เท้าแล้วเมื่อก่อนคือใช้สี่ขา
ไม่ใช้ ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือเดินได้โดยที่ไม่ต้องใช้สี่ขานะคะ
เดินได้ ใช่ เอาสีขาไปคืนแล้ว
จ้ะ
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องอะไรเลย เราเดินเช้าเช้าเดินเรื่อยเย็นเช้าเดิน
จ้ะอ่าถ้าอ่ามีหนึ่งร้อยคะแนนนะคะพี่ลี่จะให้ดีบูนกี่คะแนนดีคะ
ร้อยคะแนนเลย
ร้อยคะแนนเต็มเลยสุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูเน่ของเรา
นั่นแต่ถ้าคนอื่นเขาบอกว่าแพงมันแพงจริง
ค่ะ
แต่ถ้ามันกินถูกแพงเท่าไหร่ก็ต้องซื้อ
ใช่ค่ะ ก็
ต้องซื้อกินถ้ามันหาย
ค่ะ ตอนนี้พี่ลี่คิดว่า อ่า พี่ลี่อะได้ชีวิตใหม่ไหมคะ ถือว่าได้ชีวิตใหม่ไหมคะ
มีมีแต่คนเขาว่างั้น
เหรอ
ว่าได้ชีวิตใหม่ มีแต่คนเขาพูดกันทางนั้นแหละ
อ๋อ ได้ชีวิตใหม่ กล้าพูดได้เลยใช่ไหมคะ ว่าตอนนี้พี่ลี่คือได้ชีวิตใหม่เลยหลังจากทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนาะ
ใช่ โตโหแตะก่อนเขาห้ามไปเลยอะ
เพราะจาก อ๋อเขาหามไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ โอเคค่ะ
ไม่ต้องไปรอคิว เอายาหมอมากินอีกแล้ว
ค่ะ
เพราะยาโรงพยาบาลเนี่ยอาตมาก็รักษาจังเลยไม่ไม่ไม่มีรู้เรื่อง
ค่ะ
ปวดหายปวดแล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
หมดลิ้นยาก็เป็นอีกอย่างนั้นแหละ
สุดท้ายมาจบที่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะ
จ้าสุดท้ายมาจบที่นี่แหละคลิปนี้ลงไปคนรู้จักอาตมาเยอะนะ รู้จักอาตมาเยอะเลยทีเดียว ถ้า ถ้าใครเห็นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็จงเชื่อเถอะว่า ภายในสามกล่องเนี่ย รู้เรื่อง
จ้ะค่ะ
ไม่กินอย่างอื่นแล้ว อย่างอื่นกินมามาหมดแล้ว กัดกระเพาะจนเข้าโรงพยาบาล
อ่า
สามสี่เที่ยวแล้ว
อ่า ค่ะ ไม่มีผลข้างเคียง
แต่ว่า แต่อาตมารับรองด้วยด้วยเกียรติของพระองค์หนึ่งนะนะว่าอันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาไม่ว่าอะไร เพราะว่าเราใช้ดีบูลนี้มาประมาณ
เก้ากล่อง
เก้ากล่องสิบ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 สองกล่องละ
สิบสองกล่อง
ใกล้จะหมดสิบสองกล่องละ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเดินได้ประมาณกิโลหนึ่งแล้ว ไปกลับ
ไม่ได้ถูกว่าจ้าง ไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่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 จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลย ให้ความจริงได้ เพราะว่าเรื่องทั้งเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง
จ้า
อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
ใช่อ่านมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรโยม
นะคะหลวงตาชื่อว่าอะไรเจ้าคะ
ชื่อจริงชื่อว่ามงคลธรรมธรรมปาโล
ค่ะ
ชื่อเล่นเขาเรียกกันว่าหลวงตายาว
หลวงตายาวนะคะหลวงตาอายุกี่พรรษาเจ้าคะ
อืม อาอายุทั้งหมดเจ็ดสิบสองแต่บวชมาสิบสองปี
อ๋อ หลวงตามาเจอผลิตภัณฑ์ดีบูลของเรานี่ในช่องทางไหนเจ้าคะ
ในช่องทางของ YouTube
อ๋อ ดูใน YouTube แล้วเห็นว่ามีอาการเดียวกันเหมือนกันก็เลยลองโทรมาสอบถามใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ก่อนจะลองก็ลองของบริษัทอื่นดูก่อน มันมาหลายหลายบริษัทกินแล้วรู้สึกว่าต้องเข้าโรงพยาบาลก็เลย ลองพวกนั้นหายไปก็เลยลองซื้อดีบูลดูอยู่หรือเพราะว่าเหลือเหลือแต่ดีบูน
อ๋อ
อ่าที่โฆษณาอยู่ก็เลยซื้อของโยมไป
ก็เลยลองตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูลมาทานใช่ไหมเจ้าคะ
เพราะ อ่าอ้าวแพงแพงก็แพงเขาต้องคิดเท่านั้นแหละเออ
เจ้าค่ะ แล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ย หลวงตามีอาการปวดบริเวณไหนเจ้าคะ
ปวดตั้งแต่เอวสะโพกเส้นหน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ย
ค่ะ
ปวดหมดเลยทำงานหนักก็ไม่ได้ กวาดจะกวาดยักย้ายยังไม่ได้เลย
อืม เจ้าค่ะ
อืมเพราะ
มัน อืม
เพราะว่ามันมันมันเป็นมานานแล้วถึงหกปีแล้วเนี่ย
จ้า
อืม
ค่ะก็คือหลวงตาเป็นกระดูกทับเส้นนะคะ ปวดหลังสะโพกร้าวลงไปตามขา แล้วก็มีอาการถึงขั้นชาแล้วนะคะ แล้วก็
อ่า
ลองทานผลิตภัณฑ์มาหลายตัว แล้วก็ไม่เห็นผลลัพธ์ใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่มี
ไม่ไม่เห็นผลลัพธ์นะคะ
อ่า
อ่าแล้วก็ได้ตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูลของเราไปนะคะ แล้วก็หลังจากทานแล้วก็มีอาการดีขึ้นแบบไหนบ้างเจ้าคะ
พอกินไปกล่องแรกมันมีห้าซอง
ค่ะ
ก็ฉันไปสามซองก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้น จนหมดห้าซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ยกลับเดินได้ห้าเมตร และเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบาย
ใครจะไปกล้าจ้าง แล้วใครจะไปกล้ารับจ้าง เรากินเรารู้ตัวเราว่ายาเขาดีเราก็ว่าดี ไม่ดีเราก็จะไปโฆษณาให้เขาทำไมอ่ะ อันนี้ดีเรากินด้วยตัวเราเองดีเราก็ว่าดี คุ้มค่ะ ถามว่าแพงไหมไม่แพง อาการที่หอบขาขึ้นรถเบา ลืมตัวอ้าวหายได้โดยโดยปริยาย แผงเออแผงที่สองรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ ผู้ใดบ่เคยล่องก็ล่องซะบ่หักชีวิตเจ้าของสิบ่หักก็ไป เรายาปลาปิ้ง เลขเลิกเขายังซื้อได้อะแค่นี้ไปยังเขาจะซื้อกินบ่ได้มาหักชีวิตเจ้าของมันไผสิหักลูกหลานเขาก็บ่หักเด้ยกเงินเจ้าของซื้อเลยค่ะบ่ต้องเสียดายเงินเขาซื้ออย่างอื่นเมื่อไรก็นั่นมาซื้อดีบูนนี่ กินกินแล้วก็บุบุมีอันอันตรายอหย่างกินเราก็ดีบัดนี้ก็กินอีกกินอีกก็หาย หายเลยเดี๋ยวนี้